ห่างกันไว้นะห่างกันไว้นะห่างกันจะดี
สวัสดีค่ะ พวกเราคณะลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวมาเตือนภัยให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กันเกี่ยวกับกัญชาด้วย กัญชาถึงแม้ว่าจะได้รับการปลดล็อกไม่เป็นสารเสพติดแล้วก็ตามนะคะ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า กัญชาก็ยังส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของผู้ที่เสพ ดังนั้นนะคะ พวกเราจะมาบอกโทษและพิษภัยของการเสพกัญชากันค่ะ
หนึ่งเลยก็คือผู้เสพหลังจากเสพกัญชาระยะแรกนะคะ ก็จะมีอาการตื่นตัว ตื่นเต้นจากสาร ที เอช ซี พอผ่านไป หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็จะออกฤทธิ์กดประสาทนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ผู้เสพนั้นมีอาการอารมณ์อ่อนไหว เลื่อนลอย สมองสั่งงานช้า ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม ทำให้เห็นภาพหลอน และทำให้รู้สึกร่าเริงผิดปกติ แต่เวลาอารมณ์ร้ายนะคะ ก็ร้ายผิดปกติเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งก็จะนำไปสู่อาการที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ จนทำให้รู้สึกกังวล กลัว ไม่ไว้ใจใคร และจะนำไปสู่อาการซึมเศร้าจนคิดที่จะฆ่าตัวตายได้นั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อาการเหล่านี้จะนำไปสู่อุบัติเหตุ ปัญหาทางการเรียน และปัญหาสุขภาพจิต หรือวิตกกังวลของผู้เสพนั่นเองค่ะ เนื่องจากเกิดอาการทางประสาทหลอนและควบคุมตัวเองไม่ได้นั่นเองค่ะ
เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่ากัญชานั้นทำร้ายสุขภาพกายสุขภาพใจของพวกเรามากแค่ไหน ดังนั้นพวกเรามาร่วมต่อต้านกัญชาห่างกันนะ เพื่อสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีของพวกเรากันเถอะค่ะ บ๊ายบาย